สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องใหม่ของพิงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ คุณลูกค้าคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยราคาถูกผ่อนสบายนะคะลูกค้าท่านใดที่มองหารถทำมาหากินอยู่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ Smart Cab 2.4E นะคะ ปี 2019 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 459,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ทะเบียนนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4750 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าตัดกับสีตัวรถด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ ได้แม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะและเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ central lock มาให้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คุณลูกค้า ตรงนี้เป็นตรงปุ่มเปิดฝั่งถังน้ำมัน แล้วก็ปุ่มเปิดห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ใส่มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ คุณลูกค้าเกียร์ธรรมดานะคะ ช่องตรงกลางมีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco นะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัดด้วยลวดลายสวยงามแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิงสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ นี่เลยขึ้นมาพร้อมนี่ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 150,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ วิทยุเสียงดังฟังชัดไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ คุณลูกค้า ช่องใส่ของได้นะคะ ด้านล่างอุปกรณ์ครบนะคะ คู่มือต่างๆนะคะ แล้วก็ดีกระจกปรับ ไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า นี่สวยแอร์เย็นสบายแน่นอน นะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้า นี่แล้วก็มี ช่องใส่ของมาให้ม่านกันแดดนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย body เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ เป็นกระบะแคปเปิดข้างนะคะ ด้านข้างสามารถเปิดออกแบบนี้ได้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้าขอโทษค่ะเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็มีพรมได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ body เดิมๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิงจะขึ้นไปนั่งให้ดู นี่กว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คุณลูกค้ากว้างขวางเลยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าไฟตรงกลางติดใช้งานได้ตามปกตินะคะ มีสาย belt มาให้นะคะ ขับเคลื่อนแบบ ปลอดภัยนะคะสำหรับคันนี้นะ ขับเคลื่อนปลอดภัยเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแบบตัวเตี้ยแต่เป็นแคปเปิดข้างแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ตัวน็อตลูกค้าสังเกตเลยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีช่องใส่ของมาให้ลำโพงด้านข้างมาให้กระบะแคปเปิดข้างลูกค้าสังเกตดูยางนี่เลยยางเดิม นะคะ ไม่เสื่อมสภาพนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอก ยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ท่านใดที่สนใจนะคะรถกระบะแคปเปิดข้างรถใช้งานต่างๆนะคะคันนี้เลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตเรียงรายนะคะยางเดิม นะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะรถปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆนะคะแม็กไลเนอร์เดิม คุณลูกค้าพื้นที่กว้างขวางนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มือจับแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าตัวเตี้ยได้เป็นตัว E นะคะ ชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาถูกผ่อนสบายเป็นกระบะแคปเปิดข้าง แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Revo Smart Cab 2.4e ปี 2019 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 459,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ
มาดูในส่วน
สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์มอกแผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าสำหรับภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สังเกตจุดแต้มสีของเดิมเลยนะคะ คุณลูกค้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องของเขา ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มีวารันตีหลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Revo Smart Cab 2.4e นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 459,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ EP ต่อไปนะคะ จะเป็นรถกระบะหรือรถครอบครัวนะคะ ก็ขอคุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ